มาครับผมมาชมมันตอนเช้านะฮะ เมื่อวานถ่ายตอนมืดให้ชมไปแล้วนะครับ มาถ่ายตอนเช้าบ้าง กับเจ้า เอ ดี วี สามห้าศูนย์ G Craft and Yoshimura Special Edition นะฮะ สีเขาจะเป็นสีแดงด้านนะครับ โช้คหลังได้โชว่านะครับ แล้วก็โช้คหน้าก็ได้ โชว่าเช่นกันนะฮะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะไปลุยให้ชมนะครับ แต่การลุยคงไม่ได้ hard มากนะฮะ นี่ครับ ในช่วงหน้าของเขา ยางรู้สึกว่าจะให้ลายเดียวกับ รุ่นพี่ของเขาคือ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ เลยนะฮะ ฟีลลิ่งด้านหน้า สวยงามครับ มากับโช้คหน้าหัวกลับนะฮะ และท่อ โยชิมูระ ท่อเป็น full system นะฮะ เรามาดูหน้าปัด เรือนไมล์กัน หน้าจอจะเป็นระบบ นี่ฮะ มีวัดรอบแล้วก็มีความเร็วเป็นดิจิตอลนะฮะ traction ปรับได้สองระดับ มาฟังเสียงกันครับ ที่ทุกคนรอคอย เดี๋ยวผมสตาร์ทแป๊บนึงนะ นี่คือเสียงท่อ แต่งจากโรงงานนะครับ ให้ดูด้านท้ายก่อน ท่อค่อนข้างดังนะครับ ดังเลยครับ ขอบอกว่าดัง ดังไหมครับท่านผู้ชม ลั่นจริงๆฮะท่อ เข้าด่านนี้อาจจะต้องเบานิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ